นิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายตอนที่185หลังจากที่นะครับการต่อสู้อันแสนดุเดือดเลือดพล่านนั้นได้ดำเนินไปและแน่นอนครับผู้ที่ได้เปรียบในการต่อสู้ครั้งนี้ก็ไม่ใช่ใครอื่นแต่เป็นจินถิงซานอย่างไม่ต้องสงสัยพระเอกนั้นได้ใช้ให้เหล่าสาวกลูกศิษย์ของตัวเองนั้นไล่เก็บงานอยู่ในตอนนี้เพราะว่ายังไงก็ตามเมื่อนักบวชทั้งสี่นั้นเสียไปหนึ่งคนพวกเขาก็ไม่สามารถล้อมรวมเข้าเป็นหนึ่งและเมื่อไม่สามารถผนึกพลังรวมกันได้พวกเขาก็ไม่ได้น่ากลัวและมีพิษสงอีกต่อไป ในตอนนี้นะครับภาพก็จะเปิดมาที่ซูจิ้งที่กำลังลงทัณฑ์ลงโทษไอ้คนทรยศเหล่านักบวชทั้ง3คนนะครับที่เป็นคนทรยศนั้นรอคอยโอกาสจนถึงวันนี้ก็เพื่อที่จะใช้อาวุธอย่างเสี้ยวแห่งเพื่อที่ใช้อาวุธอย่างเศษเสี้ยวแห่งฟากฟ้าโจมตีนั่นเองแต่น่าเสียดายพวกเขาทั้งสามไม่พบโอกาสอันดีในช่วงเวลาหัวเลี้ยวหัวต่อนักบวชทั้งสามจึงตัดสินใจที่จะหาโอกาสช่วยเหลือนักบุญศักดิ์สิทธิ์ทั้งสี่ที่มายังสถานที่แห่งนี้แต่ถึงแบบนั้นนะครับทุกอย่างก็ผิดคาดไปพวกเขาทั้งหมดไม่คิดมาก่อนเลยว่าคู่ต่อสู้ของพวกเขาในวันนี้นั้นจะแข็งแกร่งขนาดนี้ใบหน้าของซูจิงนั้นบิดเบี้ยวเพราะความเจ็บปวดแต่ถึงแบบนั้นเขาก็ได้กัดฟัน พร้อมกับพูดกับลู่โจ อามิตาพุทธอาตมาต้องขอโทษจริงๆท่านผู้เจริญที่ทำให้ท่านนั้นต้องเห็นภาพที่น่าเวทนาแบบนี้เบื้องหลังความสกปรกของวิหารอาตมานั้นได้ถูกเผยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากที่อาตมาจัดการกับพวกเขาได้อาตมาจะรีบให้คำอธิบายแก่ท่านเองท่านผู้อาวุโสจีพระเอกไม่ได้ตอบอะไรนะครับเขาพยักหน้า บางทีแม้แต่ซูจิ้งคนเดียวนั้นบางทีคงมีแต่ซูจิ้งคนเดียวเท่านั้นที่พอจะมีไหวพริบและมีเหตุผลมากที่สุดในวิหารทางเลือกแห่งสวรรค์นี้ลู่โจได้หันกลับไปมองนะครับที่ซูเหลียวก่อนจะพูดขึ้นเฮ้อวิหารแห่งความว่างเปล่ามอบเศษเสี้ยวจากฟากฟ้าให้กับพวกเจ้าอย่างนั้นเหรอใช่แล้วร่างกายของซูเหลียวเจ็บไปทั้งตัวนะครับในตอนนี้เขาได้แต่มองมาที่ลู่โจด้วยความหวาดกลัวเท่านั้นพระเอกถามขึ้นอีกครั้งเจ้ารู้ไหมว่าเศษเสี้ยวชิ้นอื่นๆน่ะอยู่ที่ไหนกัน ข้าไม่รู้ซูเหลียวได้แต่ส่ายหัวและปฏิเสธเฮ้ไม่รู้จริงๆอย่างนั้นเหรอซูเหลียวได้พยักหน้าตอบกลับอย่างฉุนเฉียวมันก็สมเหตุสมผลแล้วล่ะนะเจ้าพวกนี้มันก็แค่ลิ่วล้อเป็นแค่ของที่เขาหลอกไว้ใช้งานไม่มีทางที่มันนั้นจะรู้ว่าเศษเสี้ยวของฟากฟ้าชิ้นอื่นๆอยู่ที่ไหนลู่โจไม่ได้ถามอะไรเกี่ยวกับเศษเสี้ยวฟากฟ้าอีกต่อไปเขามองไปยังทิศที่โถงพลังตั้งอยู่นะครับ ในที่สุดการต่อสู้ของหยวนเอ๋อและเจ้าเย่นั้นก็ได้จบลงมันเป็นการต่อสู้ที่แสนเรียบง่ายพวกนางทั้งสองนะครับเก็บกวาดศัตรูทั้งหมดได้แล้วเหล่านักบวชที่ได้สวดไทเอ็นนะครับต่างก็เป็นเพียงแค่ลิ่วล้อเท่านั้นพวกเขาทั้งหมดนั้นไม่ได้มีพลังวรยุทธ์ที่สูงส่งอะไรเลยการจัดการกับพวกเขานั้นไม่ได้ทำให้ลู่โจนั้นได้รับแต้มบุญมากมายอะไร ในขณะเดียวกันนะครับตวนมูเซิงและหมิงซื่ออินก็ได้กุมความได้เปรียบในการต่อสู้ครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อหนึ่งในสมาชิกคนสำคัญอย่างกงเหวินหายไป พลังที่สี่นักบวชศักดิ์สิทธิ์นั้นมีก็ได้อ่อนแรงลงเป็นอย่างมาก แม้ว่าพวกเขาจะพยายามเต็มที่เพื่อปัดป้องการโจมตี แต่แบบนั้นมันยังคงไม่มากพอ ในตอนนี้นั้นทั้งหมดใช่แล้วมันขึ้นอยู่กับเวลา ว่าคนเหล่านี้จะพ่ายแพ้ไปตอนไหนก็เท่านั้นเอง และแล้วนะครับในเวลานั้นยวนเอ๋อก็ได้เดินมายังทิศทางของอาจารย์นะครับ นางนั้นปรบมือขึ้นมาด้วยความยินดี นางก็พูดขึ้นในทันทีว่า ท่านอาจารย์คะ นักบวชพวกนี้มันช่างน่าเบื่อจริงๆ ศิษย์นั้นยังไม่ได้ออกแรงเต็มที่เลยแม้แต่น้อย พวกเขานั้นกลับล้มลงซะก่อนแล้ว พระเอกได้แต่ส่ายหัวนะครับ ก่อนที่จะพูดต่อไป เฮ้อ นักบวชพวกนี้อย่างมากก็มีพลังอยู่ที่ขั้นมหาราชครูหรือขั้นฟานไห่เท่านั้น จริงๆแล้วนะครับ พระเอกของเราอยากจะพูดอะไรมากกว่านี้ แต่เมื่อนึกถึงจุดยืนของตัวเอง ที่ตัวเขานั้นก็ยังอยู่แค่ขั้นฟานไห่นะครับ ตัวเขานั้นคงมิอาจที่จะพูดให้ร้ายกับเหล่านักบวชกลุ่มนี้ได้ ติง สังหารผู้ฝึกยุทธขั้นหยวนเสินเจียได้รับรางวัล 1,000 แต้มบุญ การแจ้งเตือนที่คล้ายคลึงกันนะครับ ดังขึ้นถึง3ครั้งด้วยกัน ลู่โจมองไปที่ด้านหน้านะครับ เขาเห็นกงจือกงจีและกงจางนั้นล้มลงและเสียชีวิตไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดวงตาของหมิงซื่ออินนั้นนะครับ ดูเปล่งประกาย ในตอนนี้เขาได้แต่พยักหน้าอย่างพึงพอใจ พร้อมกับมองไปที่เคียวแห่งผืนพิภพที่อยู่ในมือ ในฝั่งของตวนมู่เซิงเองนะครับกำลังเช็ดฝุ่นที่ติดอยู่บนหอกราชันเชกเช่นเดียวกัน นอกจากเสื้อผ้าที่ค่อนข้างยับเยิน ดูเหมือนว่าพวกเขานะครับลูกศิษย์ทั้งสองไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมาก หลังจากที่หมิงซื่ออินนะครับ กลับมาตัวเขาก็ได้พูดกับลู่โจในทันทีศิษย์รู้สึกดีใจมากที่ไม่ทำให้ท่านอาจารย์ผิดหวังศิษย์จัดการกับพวกเขาได้แล้วขอรับ ดีมาก ลู่โจของเรานะครับ มองไปที่หมิงซื่ออินก่อนจะพูด แต่อย่างไรก็ตาม ทันทีที่มีคำว่าแต่นะครับ หัวใจของหมิงซื่ออินก็ได้เต้นไม่เป็นจังหวะ เขาคิดมาตลอดว่าผู้เป็นอาจารย์ต้องชมเชย แต่เมื่อได้ยินคำนั้นนะครับ บอกได้เลยว่าเจอปัญหาแน่นอน พระเอกของเราพูดต่อนะครับ แต่อย่างไรก็ตาม บัดนี้นะครับ แต่อย่างไรก็ตาม พระเอกนั้นได้พูดขึ้นว่า ข้านั้นเคยห้ามเจ้าฝึกฝนเคล็ดวิชาอื่นนอกจากเคล็ดวิชาเวหาพงพนา เจ้าลืมแล้วอย่างนั้นเหรอ ท่านอาจารย์ ศิษย์ขอโทษด้วย ศิษย์ก็แค่อยากรู้อยากเห็นเพียงเท่านั้น ที่ศิษย์เรียนรู้มา เพื่อไว้ใช้ในการขุดอุโมงค์เท่านั้น ศิษย์ตั้งใจที่จะใช้หลบภัย ศิษย์สาบานได้เลยว่าศิษย์ไม่มีเจตนาอื่นใด หมิงซื่ออินรีบพูดแก้ตัวนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันไปแอบเรียน การขุดอุโมงค์มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนาะ ลู่โจได้ตอบกลับไป เฮ้อ เจ้าจงตั้งใจฝึกฝนคิดวิชาเวหาพงพนาต่อไปซะ อย่าได้คิดฝึกฝนเคล็ดวิชาอื่นอีก ขอรับท่านอาจารย์ หมิงซื่ออินนะครับ รู้สึกดีใจมาก ไม่เพียงแต่ตัวเขาไม่ถูกทำโทษ อาจารย์คนนี้นั้นยังคงคอยชี้แนะเขาอีกด้วย ในขณะเดียวกันนั่นเอง ทุกๆคนที่หน้าห้องโถงต่างก็ได้ <coughs> เงียบลง เหล่าสาวกของวิหารทางเลือกสวรรค์นะครับที่ถูกทรมานโดยบทสวดไทเอ็นต่างก็กำลังฟื้นตัวมาอย่างช้าๆพวกเขาทั้งหมดนั้นลุกขึ้นยืนก่อนที่จะจ้องมองไปที่หม้อธูปที่ถูกทำลายไปนะครับที่ตรงนั้นนักบวชของวิหารความว่างเปล่านั้นได้พ่ายแพ้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วพวกเขาถูกยัดเยียดความปราชัย โดยเหล่าสาวกของจินจิงซานนั่นเองนี่คือความแข็งแกร่งของจินจิงซานที่เขาร่ำลือกัน เหล่าศิษย์สาวกของวิหารทางเลือกแห่งสวรรค์นะครับได้แต่กลืนน้ำลายแม้ว่าพวกเขาจะหวาดกลัวมากแค่ไหนแต่พวกเขาเองก็รู้สึกสบายใจเช่นกันเมื่อเห็นว่าคนกลุ่มนี้นั้นอยู่ฝั่งเดียวกับตนนอกจากนี้นะครับพวกเขายังได้เห็นพุทธองค์ร่างทองของลู่โจกับตาตัวเองอีกด้วยใครบอกกันล่ะว่าคนชั่วนั้นจะกลายเป็นพุทธองค์ไม่ได้ ใครบอกกันล่ะคนชั่วทั้งหมดนั้นต้องเป็นแค่ปีศาจร้ายแต่ที่จริงแล้วนะครับลู่โจไม่ต้องการที่จะเป็นนักบุญอย่างพระพุทธองค์ แต่ว่าก็นั่นแหละ ในขณะที่เหล่าสาวกของวิหารทางเลือกแห่งสวรรค์นะครับกำลังรวมตัวกันที่กระถางธูปอีกครั้งในตอนนั้นเองเหล่าสาวกที่สะบักสะบอมหรือแม้แต่เหล่าสาวกที่ยืนไม่ไหวบางคนก็ยังมารวมตัวณที่แห่งนี้ด้วยพวกเขาทั้งหมดยืนเรียงรายนะครับเป็นแถว และยืดฝ่ามือออกมาข้างหน้าสูจิ้งในตอนนี้นะครับดูมีชีวิตชีวามากกว่าเดิมเขาจ้องมองไปที่เหล่าสาวกและพูดขึ้นในทันที ในตอนนี้วิหารทางเลือกแห่งสวรรค์ปลอดภัยแล้วหลังจากนั้นนะครับเขาได้หันมาที่ลู่โจและได้ไอออกมาอีกครั้ง <coughs> ขอขอบคุณท่านจริงๆท่านปรมาจารย์จีที่ช่วยพวกเราเอาไว้ และแล้วนะครับในขณะนั้นเองเหล่าสาวกเกือบพันคนนะครับของวิหารทางเลือกแห่งสวรรค์ก็ได้พูดขึ้นขอขอบคุณความช่วยเหลือจากท่านผู้อาวุโสจีขอขอบคุณความช่วยเหลือจากผู้อาวุโสจีแม้ว่าเสียงของเหล่าสาวกนะครับอาจจะดูอ่อนแอสักแค่ไหนแต่ถึงแบบนั้นพวกเขาก็พยายามอย่างสุดเสียงและดีที่สุดเพื่อที่จะสามารถเปล่งเสียงให้กับลู่โจได้ฟัง ติงมีผู้สวามิภักดิ์ใหม่982คนคุณได้รับรางวัล 9,820 แต้มบุญพระเอกของเรานะครับถึงกับตาค้างนี่การมาที่นี่นั้นเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องแล้วคือบอกได้เลยนะครับก่อนหน้านี้กว่าจะหาแต้มเป็นหมื่นได้เนี่ยพระเอกของเราใช้เวลานานมากแต่ครั้งนี้นะครับแค่มาที่นี่ครั้งเดียวก็ตอนนี้รวมกับการที่ตัวเองเล่นงาน จัดการกับคนที่อยู่ระดับขั้นหยวนเสินเจียหรือขั้นมหาภัยพิบัติศักดิ์สิทธิ์ได้เนี่ยเขาได้รับรางวัลเกินหมื่นแต้มบุญไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอาล่ะ ยังมีอีกอย่างจงเอาดอกแมกโนเลียสีดำมาให้ข้าซะลู่โจได้พูดขึ้น ภาพตัดมาอีกทีนะครับพระเอกก็ได้เดินขึ้นไปบันไดก่อนที่จะกลับไปยังห้องโถงพลังหลังจากที่ชูหงกงนะครับศิษย์คนที่8นั้นได้เห็นความน่าเกรงขามที่แท้จริงของผู้เป็นอาจารย์ด้วยตาตัวเองตัวเขาก็รีบวิ่งนำหน้าลู่โจนะครับก่อนที่จะรีบเก็บกวาดซากความเสียหายที่อยู่ห้องโถงทางเดินในตอนนั้นเองชูหงกงก็ได้พูดขึ้นด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้ม ท่านอาจารย์ พระพุทธองค์ทองคำของท่านทำให้ศิษย์ได้ตาสว่างขึ้นมาจริงๆ ยิ่งไปกว่านั้นท่านอาจารย์ยังมีสุดยอดพลังฝ่ามือไร้ความปราณีที่หาใครเทียบไม่ได้อีก สาวกคนอื่นๆนะครับที่เห็นชูหงกงประจบประแจงแบบนั้นถึงกับพูดไม่ออก แม้ว่าเหล่าสาวกคนอื่นๆเองก็อาจจะชอบประจบอาจารย์มากแค่ไหน แต่ถึงแบบนั้นพวกเขาก็ไม่กล้าที่จะพูดอย่างไร้ยางอายเหมือนกับชูหงกงเลย ทุกๆคนนะครับต่างก็ยอมรับในทันทีว่าไม่มีใครหน้าด้านไปกว่าชูหงกงอีกแล้ว ลู่โจไม่ได้สนใจนะครับ เขายังคงเดินต่อไป นอกเหนือจากเหล่าสาวกหลักๆนะครับที่อยู่ในห้อง สาวกแห่งวิหารทางเลือกแห่งสวรรค์ก็ได้เคลียร์พื้นที่ให้เรียบร้อยแล้ว ชูจิงที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ ตัวเขาก็ได้กลับมายังที่ห้องโถงด้วยความช่วยเหลือและการประคองจากสาวกทั้งสองคน ชูชิงเดินกลับมาพร้อมกับกล่องผ้าที่ถือเอาไว้ในมือ เฮ้อ เจ้าไม่กลัวความตายเลยอย่างนั้นเหรอ ลู่โจได้ถามออกมาในขณะที่ลูบเขา สูจิงนะครับ ผู้นำวิหารทางเลือกแห่งสวรรค์ก็ได้พูดขึ้น เฮ้อ อาตมานั้นไม่สนอะไรไม่มีอะไรที่จะต้องเกี่ยวข้องกับความตาย ในตอนที่นักบวชศักดิ์สิทธิ์มาถึงที่นี่ก่อนหน้านี้ อาตมาสงสัยมาโดยตลอดว่าสู่เหลียวกับอีกสองคนนั้น จะเปลี่ยนใจไป แต่อาตมาไม่คาดคิดเลยว่า ไอ้พวกนี้มันจะกล้าหาญได้ขนาดนี้ นั่นเป็นเหตุผลที่เจ้านั้นปฏิเสธและปิดบังอาการบาดเจ็บของเจ้าเอาไว้สินะ ถูกต้องแล้ว อามิตาพุทธ สูจิงได้ยื่นกล่องผ้านะครับ ด้วยมือทั้งสองข้างก่อนจะพูดมา ท่านผู้อาวุโสจี นี่คือดอกแมกโนเลียสีดำที่ท่านนั้นได้ตามหา ลู่โจรับสิ่งนี้นะครับ และเมื่อเปิดออกในตอนนั้นเอง ทั่วห้องโถงก็ได้กลิ่นของสุดยอดสมุนไพรมาในทันทีกลิ่นหอมของดอกแมกโนเลียสีดำนั้นรุนแรงเป็นอย่างมาก ติง คุณได้รับดอกแมกโนเลียสีดำได้รับรางวัล 1,500 แต้มบุญ การแจ้งเตือนสั้นๆได้ปรากฏขึ้น ลู่โจนะครับมองลู่โจนั้นได้มอบดอกแมกโนเลียสีดำให้กับหยวนเอ๋อนะครับที่ยืนอยู่ด้านหลังหยวนเอ๋อรับสิ่งนี้มาอย่างระมัดระวังราวกับนางได้สมบัติล้ำค่าไม่มีใครสนใจสิ่งนี้ไปมากกว่าหยวนเอ๋ออาจารย์ของหยวนเอ๋อนั้นมาที่นี่ก็เพื่อตามหาสิ่งนี้ โดยไม่สนใจเรื่องอะไรเลยนะครับว่าจะเกิดอะไรว่าต้องชนกับใครพระเอกนั้น จำใจและทุ่มสุดกำลังเพื่อที่จะอยากเปิดจุดตันเกียนของนางหยวนเอ๋อนั่นเอง ไม่นานหลังจากที่ชูซิงได้ประมาณตรามือนะครับโค้งกำนับลู่โจในนามกองตัวแทนวิหารทางเลือกแห่งสวรรค์ข้าขอประกาศว่าณที่แห่งนี้รวมไปถึงเราทุกคนได้สวามิภักดิ์ต่อศาลาจินถิงซานเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหล่าสาวกคนอื่นๆนะครับก็โค้งกำนับทำการจัวอี้เชกเช่นเดียวกัน ทว่าอย่างไรก็ตามนะครับพระเอกส่ายหัวเฮ้อ คนชั่วช้าไม่มีวันที่จะกลายเป็นพระพุทธองค์ได้หรอกนะ ไม่จำเป็นต้องทำถึงขนาดนั้นหรอกเอาละสิครับถึงแม้ว่าในส่วนของ วิหารทางเลือกแห่งสวรรค์นะครับยอมที่จะสวามิภักดิ์โดยตรงแต่ดูเหมือนว่าพระเอกของเราเนี่ยไม่ได้ต้องการอะไรมากมายขนาดนั้นเนาะเขามาที่นี่ถือว่ากำไรมากมายมหาศาลแล้ว ในเวลานี้นะครับ วิหารทางเลือกแห่งสวรรค์นั้นวิหารทางเลือกแห่งสวรรค์ปัจจุบันมีแต่ชายชราและเด็กเท่านั้นชูจิงต้องใช้เวลาอีกนานกว่าจะฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บ ส่วนเหล่าสาวกอ่อนหัดทั้งหลายก็คงจะอ่อนแอเกินไปกว่าที่จะได้รับหน้าที่สำคัญในตอนนี้ซูเดียวซูฝานและซูไห่ก็ต่างทรยศให้กับวิหารแห่งนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยการหลบอยู่ภายใต้จินถิงซานนั้นก็ไม่ต่างอะไรจากการหลบพายุหิมะลูกใหญ่กลุ่มคนเหล่านี้นะครับไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับจินถิงซานเลยซูจิงนะครับได้แต่ถอนหายใจผู้โสจีวิหารทางเลือกแห่งสวรรค์ของเราไม่สามารถต่อกรกับวิหารอื่นๆ ใช่แล้ววิหารความว่างเปล่านั้น จะต้องกลับมาที่นี่อีกแน่แม้ว่าจะต้องใช้เวลาแต่ยังไงพวกเขาก็จะต้องกลับมาเมื่อถึงตอนนั้น ชูซิ่งได้แต่ส่ายหัวนะครับตัวเขากังวลว่าวิหารแห่งความว่างเปล่าจะกลับมาแค่แขนพระเอกลูบเขาก่อนจะพูดขึ้นเฮ้อ นักบวชศักดิ์สิทธิ์ทั้งสี่ไม่เหลืออยู่แล้วในตอนนี้ยอดฝีมือของวิหารแห่งความว่างเปล่านั้นเหลืออยู่แค่กงหยวนเพียงคนเดียวแต่ไม่ว่าจะยังไงชายคนนี้ระมัดระวังตัวมากอย่างน้อยๆกงหยวนก็คงจะไม่มาที่นี่ในเวลาอันสั้นแน่ยิ่งไปกว่านั้นนะครับลู่โจก็ได้แสดงความแข็งแกร่งออกมาเหล่าผู้ที่อยู่บนรถม้าที่หนีรอดกลับไปได้บอกได้เลยว่าทุกคนก็ได้เห็นร่างพระพุทธองค์ไปแล้ว พวกเขาคงจะคิดไปอีกนาน ขอขอบคุณอีกครั้งท่านผู้อาวุโสจี เจ้าสำนักนะครับผู้เป็นผู้นำของวิหารทางเลือกแห่งสวรรค์ก็ได้ทำการขอบคุณพระเอกของเราได้ยกมือไม่ต้องใส่ใจเอาละพวกเรา กลับกันได้แล้วก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับ EP นี้เดี๋ยวก็มาเจอกันใหม่ในตอนหน้านะครับพระเอกก็จะเดินทางกลับจินถิงซานเรามาลุ้นกันว่าหยวนเอ๋อนั้นจะสามารถไปถึงขั้นหยวนเซินเจียได้หรือไม่ตอนนี้ก็ได้ดอกแมกโนเลียสีดำมาครบ2ดอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วบอกได้เลยครับเนื้อหาหลังจากนี้นั้นพระเอกของเรานั้นต้องประสบพบเจอกับอะไรอีกหลายๆอย่างแน่นอนครับเราลูกศิษย์เองก็จะแข็งแกร่งตาม มันแน่นอนครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมสวัสดีครับ